မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းတေလိုဝ်ႈလွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းႁႂ်ႈဢိတ်းၵၼ်ၼႃႇ မႃးဢုပ်ႇၵၼ် อ่า เกี่ยวกับလွင်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းထႆး ၼႂ်းမိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ อ่า ยี่สิบแปด ၶၢဝ်းယၢမ်း อ่า หนึ่งโมงปลายสามမိၼိတ်ႉ မိူင်းထႆး นี่ ก็လႆႈတူၵ်းဢူၵ်းတူၵ်းၸႂ်ၵၼ်ပဵၼ်ၵႃႈၵူႈတီႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူႈပွၵ်ႈမီးၵေႃႈ မၼ်းယၢမ်ႈႁႅင်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းယၢမ်ႈႁႅင်းၸိူင်ႉၼႆၼႆ ဢၼ်ၼႆႉတၢင်းႁႅင်းမၼ်း อ่า เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์ ในนั้นน่ะนะ อ่า ที่มันเดเรียนในที่มันเตมาที่เงามันเดเรียนในเขาว่า แปดจุดสอง ริกเตอร์ในก่อนนะ เออ อันนี้มันได้ว่าแข็งเต้ๆในรอบหนึ่งปากปีในนั้นน่ะ อ่า ก็เบอร์นั้น ว่ามันแห้งเส้นไหนก็เลยมันเลยตึกเคิกเสียหายกากูตีกูตัง อ่า มันสั่นกับถึงดังเมืองเข วัด อ่า คุณหมิงเขาสวยดีเขาเจ้าเบิ้นฮือในกัดถึงเมืองอินเดียเจ้าเบิ้นพองฮือเนี่ยมันเมืองไทยในก็เลยฮับคู่ อ่า อันสั่นมันนั้นห้าสิบเจ็ดจังหวัดว่าห้าสิบเจ็ดเจ็ดวัน อ่า ในเมืองไทยในกันนะ อ่า อันเตอร์เคิกมาในอันมันสั่นมันไวเฮแรงเตอร์เคิกอีดอีดออดในเฮไรเตอร์เคิกนำในมีอยู่สิบสี่เจ็ดวันสิบสี่จังหวัดในมาเนี่ยอ๋อสิบแปดแล้วยอดเออสิบแปดจังหวัดเนี่ย เออ อันนี้ก็เลยเตอร์เคิกกับ อ่าจอมลองแผ่นดินไหวเนี่ย ก็เพราะว่าแผ่นดินไหวในมันอะไรว่าเหมือนเส้นหนังน้ำท่วมฮือ อ่า สื่อน้ำมีฮือเนี่ยมันจะเสียงนั้นไหนพอมันมาไหนก็มันมันหูเลยมันหูเลยไอ้วันตั้งมันหูเลยตั้งบ้องมาก็มากำเดียวที่นั่นก็เอ่อมอกอ่าสามสิบสกันห้าหนึ่งมันเนี่ยท่าในกองพวกตัวกันกับสอดที่หมดอะในมันตันมันตันเฮกังเฮียงไรเนี่ยก็เปิ้นนั้นเอ่อพี่แผ่นดินไหวเนี่ยมันก็มันก็ดีกว่าเด้ๆพวกมันมาแหงเส้นไหนเนี่ยอ่ามามาแหงเส้นไหนเนี่ยดีกว่าเด้ๆเมื่อวันที่สามแปดในเฮาเขาก็อ่าเกิดมาก็ไม่ต้องหาบอกไม่ต้องง่ายเพราะว่าว่าแผ่นดินไหวนั่งดีไว้มอกกันได้เนี่ยพวกในได้ไรหันสือนาสือตานะภายภายก็หลายก็ก็ที่อันที่อันตอนยามได้ญาแผ่นดินไหวแห้งเส้นไหนก็ที่เลยญาซ้อมกันนั่นอ่าที่เลยที่เลยญาบอกให้หางมันก็กำนำได้เลยนะอ่ากูบอกได้ยินข่าวเอ๊ะห้ามยินให้มันตรงอีดิดออดๆเห็นนั่นก็แหละมันมันมันนำก็คือนั่นน่ะนะเอออันนี้มันปาดในแต่มันแห้งที่แห้งว้าวนี่ก็เพราะว่าเปลือกโลกเนี่ยเปลือกดินใต้ดินเนี่ยมันเป็นติเป็นจ้านๆไว้มันทำมันสั่นมันสั่นแห้งเนี่ยมันลงลึกมันลงลึกกว่าสิบกิโลเนี่ยก็นะนะดีเต้มันลงกันลึกเกินนั่นก็เปิดมันพอลึกแล้วมันมันเป็นสิบกิโลว่าแล้วมันเฮ็ดแห้งแห้งนั่นน่ะสามารถมันลงกับตั้งปื้นดินในกว่าเป็นร้อยร้อยกิโลเนี่ยได้มันก็ตีตีบ่สั่นแห้งเลยนั่นน่ะเขาว่านั่นนะก็เปิดมันตื่นมันสิบกิโลไว้ขึ้นมาเนี่ยก็มันเฮ็ดแห้งอ่ะกูตีเนี่ยเอออันนี้ก็มันมัน มันตึกเกิดหมดอ่ะเดี๋ยวก็ว่ายมาก็มีอัปเตอร์ช็อคในทางไหนว่ายนั้นมาทางเช้านาทีโยนี่ก็ขึ้นสั่นแทงอีดิทเนี่ยเขาว่าดังมันได้เรียกที่บนแต่ขึ้นสั่นแทงอีดอีดได้หลายปอกหลายปอกนะวันนำนอนนะตั้งแต่เขาหูซึกแทงกำอย่างไว้นั่นนะอ่าหูซึกแทงกำไอ้ที่มันสั่นนี่ก็เออมันสั่นแทงอีแทงออดบางปอกเขาก็หูนั่นนะนะอืมสารมีอันมีอันแจกอันวัดนั่นได้ที่หูไว้ก่อนได้นะเออกำในมันเตึกคึกทีเดียวว่าเดี๋ยวเมื่อวันที่ยี่สิบแปดข่าวยามหนึ่งโมงปลายนั่นต่อถึงเดียวนี่ก็ห้าสิบห้าสิบปลายชั่วโมงครับเนี่ยนะห้าสิบปลายชั่วโมงเอาต่อถึงมือเดียวเนี่ยก็เอ่ออันตึกกวนกะดีกรุงเทพนั่นก็ตึกขุดตึกเอาอ่าแต่ดีเอากวนอันที่หายก่อนเนื้ออ่าตึกอันกวนนั่นเนี่ยก็ทำไมถึงกันแล้วเมื่อเดียวตึกไหลออกมาก็คือล่ะสิบเจ็ดก้อนเนี่ยอ่าอันตายในสิบอันได้ออกมาตัวตายในสิบเจ็ดก้อนอ่าอันอยู่นั่นนั่นก็คือทางแปดสิบปลายในคำเขาพ่อก็ว่าเจ็ดสิบปลายเนี่ยนั่นน่ะนะเออตึกคุดตึกหากันหนูก็อ่อนกันมังตั้งขึ้นตั้งวันอ่อนกันมังตั้งขึ้นตั้งวันตั้งเมืองเขเขาก็มาช่วยตั้งอเมริกันเขาก็มาอ่ามาช่วยมาวางแผนก็เบอร์เบินได้ได้ผ่านการเจอไหนมานำอย่างเบินหูไล่เสียเนี่ยเหมือนนางอิสราเอลเนี่ยก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือตัดที่มาซอยคุดมาซอยกุ้ยเอาออกเฮิงพออะไรไว้ไว้หนังหือและกวนเอออันอันตัดที่รถตายนั่นก็ให้ว่ารถตายเนี่ยมือเหลียวในปวดมาเอาห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองชั่วโมงเอาเนี่ยก็เขาก็ตึกมังคัดใจกันที่เดียววานท่านนะเออก็เบอร์มันตัวมีบอกนะเพิ่นตึกสาวสามสิบจันกวนเจ้าในกล่องยามีบอกนั่นน่ะนะพอมาตัวเสียในมันก็เออคนนั้นอยู่ตึกสูงสูงในก็มันก็ใครเสียวเสียวใครเนียดเนียดใครหาหางมันไว้ก่อนนะเออก้อยก็เมื่อกูบอกได้อันเปิ้นเฮ็ดตึกเฮ็ดตึกอันสูงสูงในหลายสิบหลายสิบจันในแต่เป็นเฮ็ดจอมอินจิเนียร์จอมวิศวกรเตียนเป็นออกแบบมานั่นเป็นเป็นออกมาอย่างดีกำเดียวอะนะอ่าตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีสี่สิบมาในก็เปิ้นมีหมายมีแต่เตเฮ็ดเฮกลางให้แผ่นดินไหวเนี่ยนั่นเปิ้นเฮ็ดมาเปิ้นเฮ็ดมาเปิ้นมีหมายมีกึกมากำเดียวเนี่ยอ่าเมื่อกูบอกอันมาเฮ็ดเตึกเฮ็ดตาหลวงแล้วเมืองไทยเสียในกำนำก็มันเป็นพวกญี่ปุ่นเขานั่นน่ะแกปานเขานั่นน่ะเพราะแกปานในเขาเฮ็ดในอ่าเขายามอยู่เมืองอันที่แผ่นดินไหวมานำหนาเนี่ยเขาพวกเขามาเฮ็ดเนี่ยเขามาคุมห้างก้อยมาทิ้งห้างก้อยเฮก็เฮ็ดซ้ำแบบมันแบรนด์มันเดียนเขาเฮ็ดออกมานั่นเฮก็เรียกเดี๋ยวอะไรอ่าใหญ่ก็นายเสาเดี๋ยวอะไรใหญ่ก็นายเรียกตั้งเสาเดี๋ยวอะไรห่างกันก็นายเนี่ยอ่าตั้งเสามันฮือตั้งโคนมันฮือเนี่ยเป็นวางแผนมาดีๆกันเดียวนะเป็นมาวางแผนมาดีๆกันเดียวเพราะว่าเฮ็ดซ้อมอันเจ้าหนังเขาอ่า เตรียมออกมา วางแผนออกมาหมานๆในได้ มันก็กวนได้ง่ายๆมันก็กวนได้ง่ายๆนะอืม เนี่ยอันเขาเฮ็ด อันตึกอันมีอยู่กรุงเทพอันเขาเฮ็ดอยู่เส้นนั้นก็ อันเฮ็ดมาใหม่เส้นนั้นก็มีน้ำนะรู้นั่น เพิ่นนำเป็นทางไอ้ที่ อันเฮ็ดเก่าๆเส้นนั้นก็ สาม สามสิบจัน ก็เป็นทาง เรียกว่าว่าเป็นทางอันเป็นโครงสร้างมันกว่าเขาว่านะโครงสร้างมันใน อ่าเหมือนเจ้าน่ะเสามันเสาเข็มมันฮือ โคนมันฮือคานมันนั่นน่ะ คานมันน่ะโคนมันนั่นสั่งสิ่งเลยเปิ้นเสาเรียกเสาสั่งให้มันบ่เข่งข้ามไว้ในเหี่ยวก็มันเปลี่ยนสังอืมกำในในมันอันมันเตอคือการในก็เป็นห้อย เอ่อปูนมันเตียนก่อฮือ อ่า หมักอุดมันนั่นเตียนเท่าขับนั่น อ่ามัน มันไหวดูมันเกิงมันมันสั่นอ่ะดังเหนือมองสั่นในของตึกคือกะอีรวัดสินะมันจัดกว่าสั่งกว่าในได้อ่ามันก็มันก็ตึกคือโครงสร้างมันมันก็เป็นทางอันนั้นมันก็กวนใน เอออันนั้นได้เปิ้นก็เฮ็ดมา จอม อ่าอันเปิ้นวางแผนออกแบบมาได้ๆนั่นน่ะนะอ่า อันทิ้งมันก็เป็นก้นอันออกแบบมันเปิ้นจ้างบริษัท อ่ากองดีมาทิ้งในมีแทงน่ะนะ มันทิ้งแต่ทิ้งให้ไรซ้อม อันเปิ้นออกแบบบ้านนั่นเดมาลักไก่เดมาเอาเรียกอ่าอันอันเชียนเด็กเนี่ยเปิ้นเสมากะเปิ้นเสมามูเปิ้นเสมาก็ได้ทำสามารถยอมเอามายอมจังได๋จังได๋ไล่ในนั่นน่ะ อ่ากูปองในเปิ้นเฮ็ดนั่นมันเปลี่ยนพอเปลี่ยนกล่องนี้ในเปิ้นเปิ้นมีกล่องนี้เปิ้นมีทิ้ง เปิ้นสร้างกล่องนี้มาทิ้ง มาเจ็บมาตุ้ยเนี่ยให้มันบ่แม่นต้องขั้นตอนนี่ก็ พอหมอก เจ็ดจุดเจ็ด ในก็ได้มันกวนได้นี่มันปังได้นี่อันนี้ได้ ไอ้ก็หันซื้อนาซื้อตาน่ะนะ <laughs> มันทางไหนก็หนาในได้ มันเป็นเคแหละเออบริษัทเคดังบริษัทไทยนั่นน่ะ อันมาโฮมกันเฮ็ดในบริษัทเคนี่ก็ เขา ตึกมาเฮ็ดตึกอันแน่ถมมาเนี่ยนะเขาก็อ่านมาเฮ็ดเฮ็ดอันไหนก็อ่านมาหับจ้างอ่านมาเฮ็ดกันเนอะเอเชียจะในเฮ็ดกว่าให้มันบ่ไหล อ่าให้มันบ่ให้มัน หับจ้างเฮ็ดตรงอ่ะกูตีนั่นน่ะ อ่า ก้อยหน้าการเขาเฮ็ดในก็มันบ่ขึงบ่ค้ำใน ว่าเป็นขี้ในเฮาก็ฮู้นะเอียงเอียงเราก็ มันบ่ขำนั่นน่ะบ่เป็นขี้ขี้ในของใกล้ดิเป็นซึ่งนั่นน่ะนะอ่าปีในขี้ใน ขี้ในลายเสียกันนะสุกแกอยู่ในนะกูซื้อกูเมียวเนี่ยนะ อืมบริษัทขี้ ไชน่า อย่างว่า อ่าบริษัทไชน่าเรียวไชน่า ไชน่าเรลเวย์เนี่ยฮะเออไชน่าเรลเวย์กับ บริษัท อิตาเลียนไทยนั่นน่ะเออสองบริษัทในใหญ่ๆในอันฮับเมาเฮ็ดตึกในสามสิบจันเนี่ยนะตึกในก็ อ่าตึกสตงเนี่ยว่าเนี่ยนะสตงเนี่ยก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินว่าเนี่ยเออ นะเป็นเป็นเป็นของ หลวงบองจึงเออนะเป็นของหลวงบองจึงเป็นของรัฐบาลเออ อ่าสตงไหนสตงมันมัน มันมีหน้าที่ตาหาติกาตรวจเรื่องเงินก็จะจ่ายสองแมนสองสั่งในมีกะหาเจ็ดเป็นเกี่ยวกับเงินของหลวงบองจึงในทั้งหมดเลยสตงไหนมันเป็นมันเป็นจุ่มอสุยา อันหนึ่งให้ไหนอันไหนนะอืมเว้นอาเตียน မၼ်းเฮ็ดในมันเป็นอสุยะมันเป็นลงมองซึ่งว่าเป็นลงมองซึ่งในก็เหมือนจังว่า อ่า มันอยู่ที่เขาไว้นั่นน่ะกลุ่มนี้ตั้งดอกเอาบริษัทตั้งดอกอันที่เปิดเปิดเดมากุมทิ้งขนาดนั้นเปิดมากุมทิ้งแต่ที่ของเขาเป็นเขาเป็นลงมองซึ่งเอาลูกว่าเป็นลงมองซึ่งก็มันกินสู้กินลาบกันนั่นน่ะเงินเตโตเงินเหมียงกันได้กันได้เฮ็ดไหนเฮ็ดไหนนั่นน่ะ เออว่าเหมียงกันได้พวกกินสู้กินลาบผมมีกลุ่มดีอันมา ทับทองเต้ๆเกี่ยวกับลองเด็กมัน เมมันสองมันแข็งมันเป็นจ้าอะไรมันจ่องจ้าจ้าอันเฮ็ดใครขำจังนั้นจังไหนนี่ เออพอพอพอเป็นของกลุ่มนี้ในว่าจะของหลวงมองซึ่งเส้นในเป็นจัดเป็นตรวจเป็นจัดเตะก็เบิกเขาเน่งเป็นตัวยาวเลยเป็นก้นของหลวงมองซึ่งอะไร เขาเขาแจ้ทางเขานั่นน่ะเป็นว่าเพราะเป็นหลวงมองซึ่งในเขาแค้นแค่เขาเป็นนั่นเขาแค้นแจ้อะไรเป็นที่ว่าเนี่ยที่เต้มันเจอเลยนะเออในอ่ะกินสู้กินลาบอันว่าใน มันตึกคือลองซึ่งไหนนั่น นะ ตึกเขาในการเฮ็ดในสามสิบจันใน สามสิบจันใน สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทกาเนี่ยนะ สองพันหนึ่งร้อย สามสิบหก ล้านกาเฮ็ดเนี่ยอ่า บริษัทใหญ่ๆนี่มีสองบริษัทเนี่ยนะบริษัทไชน่า อ่า บริษัทไชน่าเองว่าไชน่าเวล เรียกว่าอ่า อย่างก็เหมือนกันนั่นเออบริษัทเนี่ยไชน่าตั้งอ่า ตั้งอิตาเลียนไทยนั่นน่ะเออ อิตาเลียนไทยก็เป็นเจ้าของก็อันกับยี่เสือลำนั่นน่ะอันกับยี่เสือลำเอปีกาปีวันนั่นน่ะมีข่าวนั่นน่ะนั่นน่ะอิตาเลียนไทยนั่นน่ะเจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทยนั่นน่ะเออทำตั้งไชน่าเนี่ยน่ะเหลือนั่นก็มีทางบริษัทนำหน้าอันย่อยอันแย่มันอันมาก่อมันอันมาเฮ็ดไผ่มันอันมาเฮ็ด เอ่ออีสังอีสิงนั่นน่ะนะ มีทั้งสิบเจ็ดบริษัทอ่ะบริษัทอ่อนๆเนี่ยมีทั้งสิบเจ็ดบริษัทอันมาหับกันนั่นน่ะมาหับต่อกันหับต่อกันเอ่อบริษัทอันเฮ็ดในอันเฮ็ดในเฮ็ดในต่างๆเนี่ยมีสิบ เจ็ดบริษัท อ่าเฮ็ดมาเมื่อปี ปีห้าปีหกสิบสามน่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสามน่ะหกสิบสี่ หกสิบห้ามายาโควิดก็เอ่อกึดกายกรรมนี่ก็ขึ้นมาเฮ็ดได้อันให้ยาวปีหน้าแน่นั่น นะ ปีหน้านั่นน่ะปีหกสิบแปดเนี่ยอันเดียวปีหกสิบเก้าเนี่ย มันเอาเฮ็ดอันย่อยอันยำไว้ตั้งอ่าตั้งอันจันแดงยาวมัวดอกตั้งหิมหอมตั้งต่างเสียงเราขย่าหลุดใส่หมานี่ขึ้นขึ้นกันเฮ็ดกับเส้นนั้นในกอง เผื่อมายาแผ่นดินไว้ในกองกอง กูบอกได้ยามหันเมืองนอกเมืองหน้าอันเป็นยากตึกไม่หนากับในหานันเทเอาในมีเมืองไทยในข่าวในหลังกับตัวกำผากำเลียวเนี่ย นะ พอมาด้วยไหนว่าขึ้นมาด้วยในเสาดังน้ำมันนั่นอันนี้ผายสีเสาสีเสานั้นมันเล็กๆไว้แหละ มันเล็กๆไว้มันอย่าการู้นั่นเมื่อมันติดเมื่อมันติดกวดเนี่ยก็สองเสากลางนั่นก็จัดออกมาหันห้อยจัดออกมากำเดียวพร้อมๆกันนั่นน่ะเผื่อกำอินก็กวดลงมาเห็นนั่นน่ะ เออเออด้วยก็มันกึ่งตาแล ตึก เป็นสามสิบจันใน มีผายสีเสาสีเสา ไว้เสาก็ห้ามอย่าหังกาคือในขึ้นบ่เป็นแต่นั่นในมันก็ มันก็มันก็กึ่งตันกันนะนะมันก็กึ่งตันกันเฮือมนั่นก็เรียกมันเป็นซ่าอันบ่ดีคือนั่นก็เมมันปูนมันจามบ่ดีคือในความหูนะอันนั้นแต่ผายเจ็ดเชเขาได้ปนขึ้นเจ็ดเชที่เดียววานั่นนะก็เนี่ยอืมอ่าตกสั้นก็มีสั้นวานั่นน่ะมื้อเดียวใน <coughs> สำเร็จถึงเดือนห้ารู้เนี่ยสำเร็จถึงเดือนห้าในหลู่เอ่อส้นตุ่มให้ก้นนองวันนองเมืองมันดีในพวกข่าวในออกกับกุฏิกุเรียนในแต่ที่เป็นมันเหรียญให้ว่ามันแค่หายกับเออมันแค่หายกับเออนะข่าวเส้นในก็มันเออนั่นน่ะมันมันอันตรายอย่างมันตึกเคิกน้ำอย่างนี้นั่นนะไอ้ลองลองไปมีไปหมักมีไปให้เปิ้นมาดีเห็นอะไรเงินเข้าเมืองเลยก็อืมมันเป็นไงมันมันเดมันเดมันได้หายกว่าเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเงินเนี่ยอ่าก็เบิดตึกอันนึงกวนกว่าบางไงเห็นไหนไหนอ่าลูกมาตีนั่นแหละกินสุกินหลับกันเจ้นั่นแหละเงินเลยเป็นเส้นนั้นสังว่าอัมมีตึกอันไหนมากกวนนะแผ่นดินไหวกำในเมืองไทยเนี่ยมีข่าวอิดปมกาตึกจัดอันอิดอิดทื่อไหนมีเป็นนะมันมีข่าวอิดเนี่ยมีอยู่ที่มีที่มีอยู่เมืองมันหลายๆไว้อะสังว่ามีตึกสตงไหนสตงไหนตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไหนกวนไหนอ่ามีมีมีหางอิดมีมียอยย่ำไหมยอยย่ำก็ธรรมดาแกมันก็คือเออในนั้นน่ะอันนี้ก็เป็นอันซุ่มใหญ่ซุ่มนำเต้ๆเสียหายเต้ๆตามเมืองไทยแหละนะอ่าเพราะบนเฮ็ดเต้ๆเหมือนจังอันเป็นเฮ็ดมือปานกูปอกปอกได้อันเป็นเฮ็ดตึกในเหมือนจังตึกใบหยกในมีแปดสิบห้าจันอ่ะแปดสิบห้าจันเนี่ยเป็นทางอิดหมานก็เอ็ดแตกอิดเป็นหนักกำปอเนี่ยนะอ่าเป็นเฮ็ดจอมอันคนออกแบบนั่นน่ะช่างแบบนั่นอินจิเนียร์นั่นดีๆนั่นน่ะนั่นหลุนลึกกันได้ในเสานั่นเสาเข็มเขาปักลงดินกันนั่นสามสิบห้าเมตรว่ะตึกใบหยกเนี่ยนะอ่าสามร้อยหกเสาเสานั่นปักเข้านั่นลินสามสิบหกเมตรเสามันนั้นตั้งเยอะนั่นก็เส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเตียวกลางออกมานั่นเมตรห้าสิบอ่ะอ่าเตียวกลางนั่นออกมาทางนอกเนี่ยนะเมตรห้าสิบอ่ะพอเอาสุดต่อสุดในกองเป็นสามเมตรแล้วเหรอนั่นอืมสามเมตรใน <laughs> สามเมตรในความง่ายๆแหละเส้นผ่าศูนย์กลางอืมเมตรห้าสิบเนี่ยเออเนี่ยนะประเทศสามประเทศประเทศในแผ่นดินไหวกับในตึกใบหยกแปดสิบห้าชั้นเนี่ยมันตึกเครื่องข้างในอิดอ่าอันตึกเครื่องเสียอาหารมันก็อันต่างที่เส้นมันนะอันน้ำอันมันไวกับไวมานั่นมันผังพับนั่นน้ำไว้อย่าทกมาเออมีเคนจะในสังจะในร่มเอออันนั้นมีพองก็หนาตัวตึกตัวโครงสร้างที่ที่นั่นมันเป็นทางเออตัวโครงสร้างอย่างนั้นมันเป็นทางไหนเพราะอันที่ ဢၼ်တီႈၶၢၼ်းမၼ်း သဝ်မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၼႆ ပိုၼ်ႉမၼ်း ဢၼ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႇဝႆႉၼႆ တႅၵ်ႇၼႆ တႄႉမၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၼႆ ၸိူင်ႉၼၼ် မီးလႆႈၼႃႇ။ เอออันนี้ก็เป็นอันเสียหายเต้ๆคนอันที่ลูกตายอยู่ในนั้นก็ไปออกมาอะไรเนี่ยก็มีอยู่เจ็ดสิบปลายในก็ตึกมากันตั้งวันนั่งขึ้นตึกมาตั้งวันนั่งขึ้นที่ออกตั้งวันนั่งขึ้นนี่อันนี้ก็เป็นอันดีมองใส่ซ้อมเต้ๆนะเออมันจังว่าสภาวะในป้องเปลี่ยนมาเนี่ยก็มันมันเปลี่ยนมาเสียไหนนั่นน่ะนะอืมในปัดในก็คนก็อันกันมองใส่กันจ้อมเดี๋ยวก็โหอกเพื่อนโหอกเขาในเออพี่น้องเขาก็มาให้อยู่เสียนั่นมีมานว่ามีกัมพูชากันอันเป็นมานว่านั่นมันอยู่ตั้งเหนือนั่นนะอืมอันเป็นกัมพูชาได้เขาอยู่สั้นห้าลูกลูกที่สั้นหายเรียนลงไปในตั้งขึ้นหัวนั่นอันที่มันขึ้นนั่นเดี๋ยวเป็นสั้นตั้งเหนือบนสั้นสูงสูงที่บนกันสั้นเศร้าสั้นสามสิบสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดแปดขึ้นกันตั้งเหนือบนนะอ่าอัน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 รอดนั่นแหละเออนี่อันนี้ก็มันที่เยี่ยวกับซื้อเต็มหูนะก็น่าเป็นพ้องหลงได้ว่าเออพอขึ้นติดจัดขึ้นหมดหมดในทุกอันเลยพิษกันแล้วพอเรียกว่าปูนมันหน้าโกนเฮ็ดมันซื่อซื่อเฮ็ดได้ผ่านได้ซื่อไหนอันไหนที่ขึ้นจัดด้วยดีๆเนี่ยว่าอืมเนี่ยนะก็มันนี่เขียนมาเนี่ยก็เดียวว่าป้องเปลี่ยนกับมือเดียวนี่ก็นะป้อมเพราะว่ามันกดมือเดียวแน่ในสังวาเฮ็ดยาวเสียขาดยาวเหตุการณ์ยาวในสามสิบจันในเพราะว่าคนเหตุการณ์สามสิบจันในเหตุการณ์เตรียมปีกูแล้วเปลี่ยนแน่คนในที่ตายในหูหูปากหูเหียงมันนะโยนะเออหนึ่งจันจันในก็อ่าพอสามสิบก็พอสิบจันก็พอสามปากก็น่ะนะเออนั่นน่ะวงยามมือเกียงนั้นแดงติดกันก๋วยนำหนานั่นกำในก็กัดกาลาเขียนในตึกมาเฮ็ดอืมตึกอันเรียกอันตั้งสุดอันเนี้ยไปมีอันเก่าเตียนเขามาเฮ็ดตึกในเมืองไทยในตึกมีอันในอันตั้งมาเนี่ยเออบางมีอันตั้งของปอกมาเส้นในกำเดียวก็ที่ในกากองเป็นตอนสอนเดียวสติเตียนให้ฟังที่เดียวว่าน่ะแน่ลองลองเฮ็ดให้อ่าก็เพื่อลองลองอันให้มันขามให้มันเจ้านั้นเจ้าไหนในในให้เจ้าไหนในเขียนในคำปอคำปอเอาใจใส่นะเขาบอกเอาใจใส่ว่าหลวให้ได้นำให้เจ้าเยาให้เจ้าอะไรเงินนำเนี่ยให้เยาเยาเฮ็ดนั่นเนี่ยมาหน้ามันเขียวแกเปลี่ยนรู้กำกันนั้นก้อยกันในก้อยในเขาก็อันออกขางไม่อันออกขางเขาทำหัวนะมันเขียวแกเปลี่ยนนะก็เพื่อนั้นมันมันก็เป็นของเขตของสังขยาของที่อะไรเฮ็ดจอมเปิงมันเฮ็ดจอมแบบมันดีๆนั่นน่ะนะอ่าอันนี้ก็อืมมันเป็นอันดีมองใส่จอมเตะตามเมืองไทยนะกำในสามารถถึงตั้งเมืองมันก็มันจะง่ายนะเมืองมันก็มันจะง่ายนะเมืองมาในกฎมันตะเลเนี่ยฮะอันที่ตีเงามันตะเลนี่ก็อ่ามันตะเลเนวีตอตะแกงกะเลกะเลียเจนั่นที่อิติวะเจนั่นอันหนักๆก็มันตะเลนั่นน่ะเมื่อเหลียวใน คนตายใน หนึ่งเฮงหกปากไว้วันนี้นะ หนึ่งเฮงหกปากไว้อ่ะ อืม อ่ะ อันเอาออกมาไหลอันหูสลังว่าเอออะไรตายกันเนี่ยหนึ่งเฮงหกปากไว้กำในอันไปหันมันนู้มันเดมีแทง อันไปหันมันเดมีแทง อันอันบาดเจ็บในก็สองเฮงบา อันตึกเอามาอันตึกอยู่หน้าเตาซักที่นั่นก็เออตึงมีแทงมือเดียวก็เบิ่นอันกัน อ่ามีหนองไหลก็มันกูปอกแต่ มันมันเป็นเขาเมื่อปอนเมืองมีเพนในปานในเต็มอะไรมันย้อนตั้งใจเดินนอนนอกเมืองอ่ะนะ ย้อนตั้งใจเดินนอนนอกเมืองแต่ที่เมื่อใจเดิน ใน เมืองมันก็ปาดในไหนเปลี่ยนแผ่นดินไหวไหนมันก็ขานใจเตี้ยนะเดี๋ยวผมขันเตี้ยว่ามันก็ใหญ่เตี้ยนั่นนะวางก้อนในยังว่าตั้งหมดหมดในดีมดีในบอกกุฏิตีใน อ่าก้นตายในแล้วมีเป็นหมื่นในก็ว่าเนี่ยนะอันนี้แต่ข่าวอันออกมาตั้งนอกมันไปออกมาเป็นตั้งการที่เตี้ยว่าเนี่ยผมหมื่นมันเนี่ยกูเนี่ยตายเนี่ย อ่ามันจะง่ายๆอ่ะ เมื่อเดียวสิงคโปร์เออสิงคโปร์เขา ขี่เขาอเมริกันเขา โกเรียเขาเช่นไหนเพิ่นเขามาจอยอ่ะ อ่า อินเดียก็เขามาจอย ไหนบนในจอยกันนี่อ่า ยู เอ็น กุลาไทยมากา ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นั่นน่ะมันก็จอยมาแล้วเนี่ยจอยหาเก็บเงินกันในเมืองไทยเนี่ยก็อ่าในเมืองไทยเนี่ยก็เขามี หมายเลขบัญชีอ่ะมีเฮเฮให้จอยในจุ่ม ยู เอ็น เขาเฮ็ด จุ่ม ยู เอ็น จุ่ม ยู เอส อ่าจุ่ม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ว่านั่น อ่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นี่ก็ ก็ปืนเผาเฮก็ให้จอยเรียกัน ให้กับจอยเรียตามเมืองมันในให้ผ่านเขานี่ เขาก็ลาดมาในเมืองไทยเนี่ยก็จุ่มอาเซียนเนี่ยก็ จุ่มอาหะเนี่ยนะจุ่มอาหะเนี่ยก็เป็นทางจุ่มอาเซียนเนี่ยก็ให้ก็ มีไว้ที่เมืองไทยเนี่ยที่เงาเขาก็เอออันนี้ก็ตีมือจอยเดือนเนี่ยก็เพื่อนนั่นเตียวในก็ก็การจอยเรียก็ตีมือหลังไหลเข้าเมืองนะเมืองมานั่นก็นะอเมริกันเขาก็ เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็เขาก็การลัดมาเนาะอ่ามันก็ว่าแย่เด้ในเออ เนี่ยก็เออดีจอยกาคือที่ได้มันไปว่ากันมันว่าเออ ติดจอยอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวจอยน้ำจอยกี่มันเอาใครหนายาวไว้เนี่ยนั่นนะเพราะว่าไทยก็ที่อะไรเนี่ยเออดีจอยเออเนี่ยก็เอออันนั้นแต่ พอเปิดด้วยกันกันนะอืมบนในจอยกาที่ปีนี้มากคนตายมันก็ดีปอมาแทงซื้อ คนตายก็อ่าเดี๋ยวมาสิคนบาดเจ็บดีมีกาอื่นไหนก็ดีดีหูขึ้นกะกำอิดกำอิดดีกว่ากำอะไรได้ ดีหูขึ้นกะกำอิดกำอิดดีกว่า อันนี้ก็มีพลหลายๆอันมา จอยในก็มัน ยุโรปเขานั่นน่ะ ยุโรปเขา ฝรั่งเศสเขานั่นน่ะ สหภาพยุโรป เขาเช่นนั้นก็เดี๋ยวหางยันแต่เดี๋ยวมาซอยเมืองมาเนี่ย ในมือเดียวเนี่ยอันเป็น อันเป็นดารามานั่น มินตาเนี่ยฮะเออดารามานั่นมันก็ออก อยู่เมืองนอกเห็นมันก็ส่วนตุ่มให้เพิ่นช่วยเหลือ อ่าอันเป็นเพียวนะเมืองมันมือเดียวในเนี่ย มันก็รับผายอังกฤษที่ออกมาไอ้ก็เพิ่นก็ช่วย แชร์ต่อกันนะเพราะว่าจอยนี่ก็อย่าไปจอยผ่าน อ่าลงมองซึ่งไม่นองไหลว่า ไปจอมผายไม่นองไหลให้กับจอยห้างก้อยให้ให้จอยมันจุ่มเลยจุ่มหนึ่งนั่นน่ะ อ่าให้เข้าป่ะ จอยเลยให้จอยซึ่งนั้นเลยว่าเออมือเดียวได้เปิ้นก็เป็นน้ำหูน้ำตาจ้อมน้ำเออนะเต็มเปิ้นเต็มเฮาก็อย่างว่านั่นแหละนาเฮือนผ่านนาเฮือนมัน ปีผ่านน้องมันสองอะไรกันญาจังไหนฮือในก็มันก็เป็นอัน ใจเรียกจะข้อคมเช็ดหลายที่เดียวว่าอันว่านั้นเออเอาใจเขามาใส่ใจเขาอันว่านั้น กวนหลวให้หมอว่วนพาเสียนั่นอีนั่นนะมัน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 เป็นลอง ลองภายก็ใครเปลี่ยนว่าเปลี่ยนกับกองตื้นเตื้ออกเตื้อสายตีนั่นน่ะนะอ่าหัวอกเผาหัวอกมันวันนั้นลูกเผาลูกมันเปลี่ยนเผาเมมันมันเป็นเสียนั่นน่ะ อ่าก็น่ะเมื่อวันที่สามเปียใน เมื่อสองโมงเนาะเมื่อสองโมงเนาะตั้งวน บ่ายโมงเช้า นาทีเนี่ยนั่นนะเพื่อกลางคำว่าในมีหนองแหลงในต้องพอขึ้นตึกกับปล่อยหมากแทงวันนี้นะตึกกับปล่อยหมากแทงตั้งเมืองสแกงตั้งเมือง ไปปวดห้องเนี่ยกันเลยกันเลยนั่นตึกมังวะนั่น เออขาก็ออกตู้กำพาแน่ แผ่นดินไหวเย่ากว่าในก้นในตายกันเป็นหัวปาก หัวเหียงใน อยู่ใต้ตึก ใต้เฮือนสังในบาดเจ็บเสียงห้องเสียงไห้ป๊ปันที่ปันจ่อง เทียงในเมืองมาในมันตึกเอามากับปล่อยไปหน่อยแทงวันเนี่ยนะ เออเส้นไหนก็มันก็มีลงวะเนี่ย เอ็น ยู จี เขาได้เขา ลาดเอา ค่าทางสองปานได้เขาเด่นพี่นัง เขาเด่นตึกเขาเด่นยื้อไหน นะ เอ็น ยู จี เขาได้เขาเป็นพาวมาเขาลาดมาเขาเด่นยื้อ อ่าสองปานนี่แหละค่าทางสองปานเนี่ย เพราะว่านั่นก็ได้หูก็อืมเอออันนี้เขาว่ามาเต็ม อันนี้มีหนองหลายนี่มันเป็นหวังซื้อในซ้ำถ่อมสังทำมังหวานไข่มังตีว่าลองแล้วลองนั่นนะโย เอออันลอง อันเฮาหลู่มังในกองเปลี่ยนลองเฮาหลู่มังไงอันนั้นเปลี่ยนกะก็หลู่เปลี่ยนกะเสื้อไหนไว้นี่ ก็ตีว่าเสื้อนั้นนะเออกวนก็ตุ้ยเลยเพราะ หันเสื้อไหนเฮาก็คู่หนาวข้ามใจเขียบใจ อามาหิตใจเฮาเนี่ยมันเปลี่ยนเสื้อใจกวนให้เปลี่ยนเสื้ออันว่านั่น อ่าพอตุ้ยกันในก็เป็นหู้หู้เอานะว่ามันตื่นเตรียมย่อมเอานะลองต่อสู้ลองสั่งใจมันตื่นเตรียมย่อมเอา อ่า กวนน่ะมันตี เออเพ่ลงเปลี่ยนกับพวกในนี่ก็ อ่าแต่ได้ทิ้งกวนเมืองแต่ได้ดูแลกวนเมืองแต่ได้สั่งในกองตี มัน มันเป็นฮะมันมันกลับให้ลงเมืองมาอันหนึ่งเข้าตั้งบ่ถึงมาเนี่ยนะ อ่า โควิดเฮ อ่ากำซึกยึดอาณาเฮ อ่ากำทำ <coughs> มายาอันไหนแทงเฮนี่ มันหยาบยานขันใจเนื้ออีเซียเนี่ยมันเป็นเบื้องผ่านในบนมดว่าเมืองมันมาเดียวแน่ๆเมืองผ่านในบนมดว่าเมืองทุกข้าในบนมดว่าในเมืองมันเนี่ย ไปเสร็จผ่านทุกข้าวซ้ำขึ้นซ้ำกันอย่างนี้ทั้งดิ้งใน อ่าคนก็อันเปลี่ยนว่าเปลี่ยนลงมองซึ่งเออ ในซ้ำตึกเอาหมากเอาสังตั้งเครื่องบินตึกมาให้มังก้นมานว่านติ๊กติ๊กแค่ไหนเออพลาก็ลีนดีซ้ำว่าอ่าแผ่นดินไหวเห็นไหนมาเฮาบ่ได้เอาหมากปล่อยในดีว่าในทำไปว่าในดีดีดีเข้มบ้วนมาในพวกจ้ามือก็ดำหูเดียวกันนะนะ เออเห็นไหนคนผ่านตายในเออกูปอกก็มือแผ่นดินไปไว้เนาะคนก็ปล่อยก็ปล่อยก้นวางไว้ก็เลยเออ เออเห็นไหนอ่ะมันทวนหนาวนะมือเดียวในอืมอันโขอันกว่าดังลูกมันได้เรียกว่าดังสักแก้วในก็กวายเนี่ยนั่นอันเป็นหอคำมันมันได้เรียกกูปอกนะอันเป็นหอหอเขานั่นหอหอคำนั่นอันเก่าเก่าเก๋ๆเจ้านั่นก็กวายกองมูก็กวนเห็นไหนมันมันย่อยยับมันเป็นกว่ากูซื้อกูเมียวมันดีครอบครัวมากกูซื้อกูเมียวเออเนี่ยบาตีใดที่ใดก็แล้วเนี่ยนะเออห้ามตึกมีเจอใครฆ่าใครแกงใครมังกันเฮียนั่นติ๊กติ๊กในก็มันก็มันก็สุดยอดแล้วอ่ะมูดีว่าจริงก็นะเออก็เป็นนั้นเขาก็เอาใจเปิ้นเชอมาใส่ใจเข้าไปก็ดีมองใส่ซ้อมเต้ๆนั่นก็เออนี่อันนี้ว่าเมืองเลยว่ามันเป็นก้นเหมือนกันแค่น่ะเป็นก้นเหมือนกันแค่น่ะในคำทุกทุกข้าลองการวันการเมืองมันเป็นทางเมียวน่ะเรื่องอยู่ดีๆเลยเออมาเป็นเพศต่อตัวเก่าตาต่อหน้าเฮือนเจ้าเก่านี่แหละเผยก็มันเป็นผักก็มันดีแหละเมียนั่นผักยาก็มันดีเนี่ยอันนี้ได้มันก็เปลี่ยนจำเพศสภาวะในนั้นน่ะนะ พอดีว่าได้เมืองไทยมันเรียนเนี่ยมันมีพระหลักแข็งดีอยู่นะนั่น มีพระหลักแข็งดีเฮออนกันไวเฮสุกหน้าบรรพลักกูมือกูว่าหนึ่งเท่านั้นนั่นเออทำแบบปอดีนั่นนั่นไอไอแผ่นดินไหวเขาไหนเขามาเตะที่นั่นนะเนี่ยเออมันมันมันสภาวะอะไรตั้งตั้งอันเฮาอยู่นั่นวางเมียให้มันเป็นได้อันนี้มาให้กังมันเท่าไหนเพราะเมื่อวันนั้นเมื่อวานปานโควิดก็ว่าอ่าเขาเป็น ก็ไก่พวกท่าพระเป็นเจ้าดงมันเป็นเราได้เท่าไหนเนี่ยยามเย็นนะคนเมืองไทยเขาว่าเถอะนะเออก็เขเขาเฮ้ยอังกฤษเขาอะไรอเมริกันเขาเปิ้นเฮ็ดกับไหวเสียมาก็อ่าเฮ็ดเฮก็มันก็มาเปกอะเปกอะก็กำในซ้ำขึ้นมีอย่างอ่ะโควิดไหนมีมีซื้อโควิดทางอันซ้ำขึ้นมาเป้แบบโควิดอันเก่านั่นน่ะมันพอลงปอดเอาไหนก็ก็ค่อยๆหายกันน้อยๆ มันเป็นแบบนั้นก็มันเกี่ยวกับองพระรัตนสังขารของเราเนี่ยนะเออมันเปลี่ยนอันวางเพราะเขาก็อยู่พิษอยู่พ้นนั่นน่ะนะอืมเมื่อเดียวก็เมื่อเปลี่ยนซึ่งอันนี้ก็ปล่อยสั่งร้องเขาก็ด้วยๆเหตุต่างๆเนี่ยนะเอาใครเหตุปล่อยเนี่ยก็อย่าพวกเฮงอืมผู้กระทู้มาเฮก็เกี่ยวนะอะไรคือสังสิงเฮก็อ่าอันเป็นก้นหนังกันอยู่วันเมืองเดียวกันในเปิ้นน้ำหูน้ำตาไหนก็เออด้วยด้วยเฮเอออันใดถึงตามนี่ก็ใหญ่ก็เกี่ยวก็ซึกหนาของเขานะเมื่อเขาก็เดี๋ยวมันเป็นแค่ไว้สั่งร่องลูกอืมเกี่ยวลองมวนห้องก็ตานตานมันเนี่ยอันนี้เขาก็ อ่ามีมาผักในกันลานนี้กันในนั้นน่ะ อืมปานในได้ลองการวางการเมืองก็ฮอดเหี่ยมอุปวานะฮะอุปลอง อันแผ่นดินไหวในเหี่ยวกะก็เพื่อมันมันมันเป็นข่าวดังอุทงบดมันมันข่าวสารกูเสื้อกูเมียวในมันโดอะไรมาลาดในกันเออทางอินก็ดี อืมที่ลาดกูเมียวในข่าวข่าวอันที่มัน หลังหัวในลมฟ้านะว่าเกี่ยวกับในเมืองเขาเกี่ยวกับใน เดี๋ยวมาลาดในกันกำพองให้ไหนก็หมกวันสองวันก็ออกให้ไหน พอตึก พอตึกมีเห็นหนูนะเออที่เห็นนั่นน่ะ เขาก็ได้เลยกูบางก็บางก็ก็มันเลยอยู่ใน เปียงดงเลยอยู่ใน อันที่มีเลี้ยงพงเอียงตาเสียเนี่ยเขามาลาดไว้ในในนี่ก็ คำพองก็มันที่เลยหันต้นไม้ลื่นเนี่ยที่เลยคู่ข้อมูลมันกว่านั่นน่ะนะอืมอันนั้นก็ ข่าวไหนก็มันมีหลายช่องทางน่ะบางก็ในถ่อมตั้งนึงก็เลยถ่อมตั้งนึงเนี่ย อ่าบางก็ก็ติดตามเขาอันยามพันเขาลาดเนี่ยก็เออบางเมียวตั้งในคู่ต่างตีนเนี่ยก็เลยมาคู่กับซ้ำในอันไหนเนี่ยก็ อ่ามันก็ตกเรียนกับตกเรียนเนี่ยในคู่พองไหนนั่นนะนะเออเหมือนในก็ สามสิบ เอ็ดเดียวนะนะมันในก็สามสิบเอ็ดเนี่ยแต่วันที่นะ เป็นเป็นควายนาฬิกาเนี่ยก็สามสิบเอ็ดมันเนี่ย สามสิบเอ็ดได้เป็นเมื่อพูก เมื่อพูกในสามสิบเอ็ดได้ อ่ามีเหล็กสังกนาลายมูอะไรเนี่ยนะเออซึ่งว่าใหญ่พอสนใจว่าหนาซะนั้นก็มัน มันเปลี่ยนการ การงานการพันนั้นเนี่ยนะเป็นการ การแสดงก็มันบริการที่เตียงกับ อ๋อครับเพราะนั้นเมื่อในเขาก็ผัดยันกันก็ได้เองก็ ค่อยมาอุบกันแทงเขาข่าวไหนเผย เอ่อใครหุกข่าวเซก็ลองติดตามด้วยเลยลองแผ่นดินไว้ ข่าวเงากันอะไรเป็นซึ่งอยู่ไหนก็ในเมืองใต้นั่นเลยเกี่ยวกับลองซึกลองสือลองกวนเฮ็ดเอาเช่นนั้นเลยนะอยู่จอกอะไรเจียงเลยนั่น เพราะว่าอะไรถอมเนี่ยก็บอกมากันกับพ้องนั่นนะใครพูดในพื้นที่เต้ๆนั่นน้องเปลี่ยนที่สั่งอยู่ นั่นนะ เพราะนั้นเมื่อในกันได้ก่อนค่ะยัน ผัดยันกันกันได้ก่อนค่ะเอาค่ะมาสูงค่ะมาสูงค่ะ